อ่าได้รับหมายเรียกนะคะดูหมิ่นเจ้าพนักงานค่ะ
กรณีไหนอะครับ
ยังไม่ทราบเลยเนี่ยจะมาดูว่าเรื่องอะไรค่ะ
เกี่ยวกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ไม่แน่ใจค่ะ เพราะว่าคนที่ฟ้องนี่คุณอภิวัฒน์ขันทอง
อ๋อเป็นทีมทนายความนายก
ใช่ใช่
พอนึกออกไหมฮะว่าเราไปดูหมิ่นเขาในทางโซเชียลหรือว่าในการว่ากล่าวตักเตือนอะไรยังไงฮะ
นึกยังนึกไม่ออกเลยค่ะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวทราบแล้วเดี๋ยวจะออกมาบอกก็สงสัยอยู่เหมือนกันค่ะ
ในหมายเรียกไม่ได้ระบุเลย
ก็ในหมายเรียกก็บอกว่าเอ่อดูหมิ่นเจ้าพนักงานด้วยเอ่อดูหมิ่นเจ้าพนักงานหรือหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาแต่ยังก็ยังไม่มีรายละเอียด
อือฮึ วันเวลานอพอจะจำได้ไหม
<laughs> ไม่ทราบค่ะ
โพสต์เฟซบุ๊กอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อันนี้ยังไม่ไม่ทราบจริงๆ เดี๋ยวเข้าไปรับทราบแล้วเดี๋ยวออกมาบอกนะคะ
ตรงนี้กังวลไหมฮะกับการเตรียมตัวมารับหมายเรียก
ไม่กังวลค่ะ
มีเตรียมอะไรมาบ้างครับท่าน
ก็มีทนายความไม่ไม่ได้กังวลอะไรค่ะ
อ่าฮะทนายความได้ชี้แนะในเรื่องข้อกฎหมายยังไงฮะ
ก็คดีนี้ทราบทราบมาถ้าจำไม่ผิดนะคะพอดีนี้เพิ่งกลับจากใต้เมื่อคืนดึกๆก็ เอ่อโทษโทษ โทษปรับไม่เกินสองหมื่นบาทอะไรประมาณนี้ค่ะ
อือฮึแต่ถ้ามีการยอมความกันได้ไหมฮะ
ไม่ยอมอะ <laughs> ก็สู้กันไปสามศาล
สู้กันไปเรายืนยันว่าเราไม่ได้หมิ่นหรือยังไงฮะ
ก็ ในในความรู้สึกก็ก็ทำในขอบเขตในเสรีภาพที่เราทำได้ในฐานะที่เป็นนักการเมืองฝ่ายที่ตรวจสอบรัฐบาลนะคะ
ครับ
เอ่อก็มีการอาจจะมีการวิพากษ์วิจารณ์มีอะไรก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหมคะ
ครับ
อ่าแต่ถ้าจะมาดำเนินคดีกันอย่างนี้เดี๋ยวขอดูว่า เรื่องรายละเอียดของเรื่องเป็นอย่างไร แล้วก็จะพิจารณาแต่ในชั้นต้นน่ะก็ยังนึกไม่ออกว่าเรื่องอะไรแล้วก็ ในชั้นต้นเท่าที่คิดเอาไว้นะคะไม่ว่าจะเรื่องอะไรแล้วก็ทุกอย่างที่เราเขียนหรือเราพูดไปไม่ว่าจะช่องทางใดเราก็ทำด้วยความระมัดระวังอยู่แล้ว
ส่วนใหญ่ที่คุณเจี๊ยบวิพากษ์วิจารณ์นะเกี่ยวกับเรื่องการทำงานของรัฐบาลใช่ไหมฮะ
นะคะ ใช่ใช่แล้วท่านก็เป็นบุคคลสาธารณะนะคะ
ใน อือฮึ
เราก็เป็นฝ่ายตรวจสอบก็ต้องทำได้ประชาชนทั่วไปพลเมืองทั่วไปก็ทำได้แต่ว่ากฎหมายก็อาจจะมีมีขอบเขตมีกรอบว่าทำได้แค่ไหนการวิพากษ์วิจารณ์ทำได้แค่ไหนใช่ไหมคะอ่าเราเราก็คิดว่าเราทำอยู่ในกรอบแต่เมื่อมามีการแจ้งความกล่าวหากันนี้เดี๋ยวก็ก็สู้คดีกันไปตามกระบวนการยุติธรรมไม่ได้กังวลไม่ได้วิตกอะไร
โดยเฉพาะการทำงานของท่านนายกคุณเจี๊ยบได้มีการวิพากษ์วิจารณ์ไหมครับ
ก็วิพากษ์วิจารณ์มาตลอดนะคะใครๆก็วิพากษ์วิจารณ์เนี่ยไม่ยังไม่มีอะไรที่จะมีเรื่องให้ชมเลยตลอดเจ็ดปีที่ผ่านมาใช่ไหมคะ
คิดว่าเป็นต้นเหตุไหมฮะในการวิพากษ์วิจารณ์นายก น่าจะเป็นการดูหมิ่นเจ้าพนักงาน
ก็ถ้าเกิดดูชื่อของผู้แจ้งความเนี่ยนะคะ ชื่อคุณอภิวัฒน์ขันทองใครรู้จักบ้างคะก็ก็มีหน้าที่ที่จะแจ้งความเกี่ยวกับคดีพวกนี้ให้นายกอยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็จะเข้าไปดูว่าเป็นการมอบอำนาจให้มาหรือว่าอย่างไรนะคะ
อือฮึการดำเนินคดีครั้งนี้หรือว่าหมายเรียกครั้งนี้ถือว่าตัวเองได้รับความเป็นธรรมไหม
มันเป็นแค่หมายเรียก มันก็ยังบอกไม่ได้ว่าเป็นธรรมหรือไม่เป็นธรรมนะคะ เป็นธรรมหรือไม่เป็นธรรมมันก็ต้องอยู่ที่ศาล อันนี้เป็นแค่กระบวนการต้นทางของกระบวนการยุติธรรมก็คือที่ตำรวจใช่ไหมคะ ก็ยังมีขั้นตอนอัยการอีก มีขั้นตอนอัยการอีกใช่ไหมคะ ขั้นตอนอัยการเสร็จ อัยการจะสั่งฟ้องหรือไม่ก็ยังมีขั้นศาลอีก ศาลก็ไม่ได้มีศาลเดียว ศาลก็มีอีกตั้งสามศาล อันนี้เป็นแค่ต้นทางของกระบวนการยุติธรรมเท่านั้นเอง ใครจะแจ้งความกล่าวหาใครก็เป็นสิทธิ์ก็ทำได้ทั้งนั้นนะคะ แต่ว่าจะมีน้ำหนัก มีน้ำหนักหรือว่ามีมูลหรือเปล่าก็เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนและก็อัยการ
นี่เป็นครั้งแรกใช่ไหมที่โดนดำเนินคดีในเรื่องของหมิ่น
ก็เห็น
หมิ่นนายกนะฮะ
อันนี้เห็นตอนหลังจากอภิปรายไม่ไว้วางใจ เมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ในในสภาไปนะคะ ที่อภิปรายไม่ไว้วางใจเรื่องนายกไม่เสียภาษี แล้วก็รับเกิน สามพัน บาทผิดกฎหมายปปช.ก็เห็น จำได้ว่าคุณแลมโบ้ก็มีข่าวว่าไปไปแจ้งที่ปอท.ใช่ไหมคะ เห็นบอกจะไปแจ้งความเอาผิดอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ก็ยังไม่ทราบว่ามีอะไร แต่ว่าที่ที่มานี่ก็อันนี้เป็นที่แรกเป็นคดีแรกค่ะ